เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องชนเผ่าบาตักให้ฟังกันนะครับ ก็คือบาตักเนี่ยเป็นเผ่ากินคนของเกาะสุมาตราเลย แต่เขาไม่ได้เอาคนมากินเล่นๆครับ ส่วนมากเขาจะเป็นนักรบ
เขาฆ่าใคร
จากอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เขาฆ่าใคร
เป็นนักรบเหมือนกัน
อ๋อ
จากอีกหมู่บ้านที่นี่จะมีบาตักประมาณ5นะครับ5บาตัก จะมีบาตักโทบา บาตักที่ของพ่อใหญ่จอนนี่บาตัก
อ่าพ่อใหญ่เจนนี่
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็น บาตักคาโลอะไรสักอย่างเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยฮะก็คือ ใครที่อยากจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ต้องไปฆ่านักรบอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วเอากลับมา
อืมฮึ
เขาถึงจะได้รับการยอมรับแล้วต้องกินด้วยนะ นี่บ้านที่เห็นอย่างนี้นี่คือเขายังอยู่จริง ๆนะครับ แต่ว่าคือเขาห้ามทำอย่างอื่นเพิ่มแล้ว ไม่สามารถที่จะหรือ เขาอนุรักษ์ไว้ฮะให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าชาวบ้านก็ยังอยู่นี่กันทั้งหมู่บ้านเลย ก็จะมีศาลากลางบ้านที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีบ้านหลังนี้อีกบ้านเก่าๆฮะ แล้วก็ถ้าส่วนเป็นบ้านใหม่ๆ ก็จะมีผสมกันอยู่เป็นหมู่บ้านอยู่ทั้งหมู่บ้านเลย